สถานี Banpong สถานี Banpong ขบวนที่จอดเทียบชานชาลาที่ 1 สถานีเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 3
กลับได้
มันไม่มีตัวเลือกอะนาย
สถานี
มันไม่มีตัวเลือก แต่เดี๋ยวอีก2 วันก็มีตัวเลือกก็
แม่รู้ข่าวไวด้วยนะ
โอ้ยแล้วนายแล้วเพิ่งตอบคอมเมนต์ชาว
ฮะ
ขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วสำหรับขบวนสถานี
บ้านไปว่าเขายังไม่ได้ประชุมกัน ผมก็ตอบไป 5 คนปุ๊บแม่งเลื่อนมาเอ้าเปิดแล้วเหรอ
บางมด
ไวอะ
โพธารามสถานี
โอ้โคตรไวเลยแต่ก็ดีประชุมกันไวๆ ชอบอย่างเงี้ย
นี่ติดเชื้อกันเยอะๆ